Ooh, ooh, you get to be someone.
กูไม่อยากปิดแมปเวลาเล่นให้มึงได้ดูชัดๆว่ามันเป็นยังไงวะ แต่พอเปิดแล้วเจอไอ้น้องๆแบบนี้ตลอด เนี่ยน้องก็กระซัดกูแล้วมาถึงไม่ทันทำอะไรก็ทิชชี่ใส่กูละ เนี่ยพอกูตั้งใจกูจะตั้งใจเล่นเกมนี้มึงดูดิ โอ้โหไอ้โดนนากาด้วย ไม่อยากเล่นฮีโร่แบบนี้เลย เนี่ยมันกดฮีโร่ดีๆมันชนะได้นะเกมนี้ ฮีโร่มันช้าสองตัวแต่ฮีโร่ Warlock อะเสร็จยากสัสๆอะ แม่แตงกล้วยกูสักอันก็ไม่มี โอ้แล้วไอ้เฮียทิมเบอร์ต้องมาให้กูวันนึง กูเดาว่ามันจะเอาควีนไปล่างวะน่าจะเป็นมากลางอะ เนี่ยยืนตรงนี้เห็นเลยเรียบร้อยละถ้ามันยืนตรงนี้คือเห็นเลยว่าหวาดอยู่ ถ้ามันเป็นนะถ้ามันขยับมายืนตรงนี้นะแต่น้องก็เช็คไม่เป็นเลย เนี่ยมันโง่ ไอ้ถ้ามันแค่ยืนตรงเนี้ยมันจะมันจะเนี่ยแค่ต้นเนี้ยมันจะเช็คออกว่าอยู่ฝั่งนี้หรือตรงนี้เว้ย แล้วก็แค่ปักเงินที่ตรงนี้อะแต่ถ้าเกิดยืนตรงนี้แล้วเห็นก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้ มันสอนก็ได้เรื่องมันเนี้ยง่ายๆแต่มันแค่โง่ไปนะจริงๆหวาดกูหายตรงกลางอะ ถ้ามันหวาดบนนี้ก็เช็คได้มันแค่ไปยืนขอบนี้มั้งเดี๋ยวป้อมก็ตีมึงอะ Radiant แม่งจุดหวาดตรงกลางแก้ง่ายกว่าจุดเดดายเยอะแต่ Radiant มันน่าจะยืนทรงตรงกลางนี่น่าจะยืนง่ายกว่าแล้วมั้งต้นไม้ต้นนี้มันมีให้จูใกล้ดิตรงนี้เวลาโดนยัดป้อมมันต้องเข้าไปด้านหลังกว่าจะถึงมันก็ถ้าถึงอาจจะรอดแต่ถ้าไม่ถึงก็ตายก่อนแต่ Radiant คือนิดนึงเข้าซอกได้เลย มันได้เปรียบคนละแบบแต่ถ้าให้กูเลือกนะกูอยากอยู่เรดายมากกว่าอยู่ Radiant เพราะกูว่าถ้าเกิดหักหวานมันง่ายก็เลยง่ายเปล่าวะไม่จำเป็นต้องไปได้มึงคุมคีฟสบายแล้ว ฆ่าได้เนี่ย
First kill is stupid.
โอ้จะกิโลมากูซวยอีกท่านหนึ่งใช่ไปแล้วแต่ไม่เป็นไรอุ้ย ตัวมาเก็บงานวะ อยากเลยแบบนี้สัตว์ไม่ได้การคีปไปไล่ฆ่าแต่เป็นทอทิมเบอร์มันต้องสบายนะแบบนี้ ยากว่ะ เอาวะ มันเป็นพ่อจะกิโลมาเว้ย แล้วคลิปกูไม่สองแล้ว ต้องปล่อยอ่ะเดี๋ยวสองละ ปล่อยมันก่อน เกือบนั่นน่ะ ถ้าเวฟแรกกูได้การคีปไม่ไปฆ่าวอลล็อกอ่ะ กูตกเป็นขี้เลยแล้วมันจะแก้วาดกู ไม่ทันนะ ไม่ติดได้ไงวะ โอ้โห ได้อยู่ไอ้เหี้ยมันหลอนนี่ไอ้สัตว์ ไม่ให้เล่นนาน เมื่อกี้เซนที่มันอยู่ตรงนี้ถ้ากูวาร์ปมาปักตรงนี้ได้อยู่
That is what you sound like.
Take this farm, bro. What?
ทำไมมันแบบวงถึงวะ คือวงมันถึงนะเว้ยเมื่อกี้ เดี๋ยวก็ต้องไปฆ่านากา ควีนท็อปควีนท็อปควีนท็อป แล้วทำไมพีเอไม่วิ่งไปตัดเข้าไปข้างในวะ กูสาวาร์ปลงมา คือกูไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้มึงวิ่งไปหานากาคือมึงได้ค่านะเว้ยมึงรู้ปะ
Coming coming Go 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 go.
ไอทิมเบอร์เล่นกลางไปเดี๋ยวกูไปเดิน หรือมึงจะไปเล่นบนต่อก็เรื่องของมึง
ครับผมโอเค
คนนี้ตัวจริง โอ้โหแค่กระโดดให้โดดมันทำไม่ได้ กูวับมาสามวิกูคอยสามวิกูใบสี่วิมึงกระโดดจากตรงนั้นมึงมาทำไม่ได้ไอสัตว์
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
ออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวกูตายอย่าแทงอย่าแทง โอ้แสบแสบ กูมาบิงก่อนเกมนี้ต้องใช้บิง เดินเยอะจนจนจนแล้วมารวยนั่นน่ะไอ้เฮติชี่เอากีบกลางกูไป สรุปไม่ได้ฟาร์มนะเนี่ยเห็นแม่ป่าซ้ายขวาไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็แบกกูเองละ
Space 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 it's okay.
Come smoke, come smoke, come smoke. You can fight. I got blink now.
Coil, bro, what the fuck you doing?
Okay, go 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 go. ไม่ได้แล้ว
Now for the old razzle dazzle.
ไม่โดนแม่เลือดลดคิดว่าตัวปลอม พี เอ โคตรฟรีนะเนี่ย
แบกแบกแบก
ทำไมมันถึงไปแทงป้อมวะทั้งที่ยังไม่มีคลิป เรียกกูช่วยไงวะไอสัตว์กูไม่ให้กูให้คอมโบโคเวอร์มึงไม่ได้ให้มึงไปตายยัดแม่ เดี๋ยวกูวิ่งไปตายมั่งไอ้กูบอกไม่ต้องช่วยปะล่ะเอาปะไอสัตว์ก็เห็นอยู่โดโดมึงวิ่งกลับมาได้แล้วเมื่อกี้ไอสัตว์
Space space space.
หลอน ในสโมกได้นะเว้ยแต่ทีมกูแม่งมันเป็นซิชี่อ่ะได้แค่นี้แหละไอสัตว์เดี๋ยวควีนมาแล้วกูฟาร์มหากูก่อนละ เดี๋ยวแอดบอท กูตายแล้วเนี่ยถ้าควีนเข้ากูเนี่ยมันฟาร์มหนักกว่ากูเยอะมากไอ้ควีนอ่ะ โอ้โหจะได้อาการนิ่มแล้วไอ้สัตว์ น้องเขาดูทรงแล้วไม่น่าแคร์เลย โอ้ โอ้ my god ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็แบกกูเองแหละเอางี้ดีกว่า กูรู้ละ กูว่ามึงคนเดียวนากาไม่อยู่หรอกพี่เดี๋ยวกูช่วย เฮ้ยถ้ามันหลับเปิดเราแตกแล้วเนี่ยกูดูจากสภาพแล้ว มานาหมดหลับไม่ได้ เพิ่งมี โอ้แสบที่หายยัดแม่แล้วไปแทงป้อมกูจะตายแล้วสัตว์
Back back.
อะไร พี เอ ของมันอะ Can try โอ้โห กลับกลับ back back
Go bot, bro.
Go go go.
Kill him, kill him.
ต้องหันหน้าใช่ป่ะ เมื่อกี้ถ้าไม่หันหน้ารอด เพราะว่ากูลงมาแล้วกูอูขึ้นไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ กูท่าหนึ่งแล้วกูก็ไปได้เลย จริงเบาจังปะกูรู้สึกว่าปลั๊กมันยิงไม่แรงเลยวะไม่เหมือนแต่ก่อนเลย แต่ก่อนกด E ทีนึงละลายหายเกลี้ยงเลย
ฝีมือฟรีดรี้ไม่เคยตกจริงๆครับแหแอบ
smoke มา มันคิดว่าพวกกูเอาโลวะ ไม่เลย smoke มาตะกี้ They no sleep, they no sleep, they no anti, can try. No sleep, no sleep. ไอ้เหี้ยบอสกูไอ้สัตว์เย็ดแม่กากานิมด้วยที่จะ เล่นเอามันเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยนี่ โอ้โห แทงถึงเมื่อกี้ได้อู ถ้ามันจะตามมันจริงมันตามได้เว้ย
ถ้าพี่บี้กูไม่กล่อออลอินจะไม่ชนะไฟท์ว่ะ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
เก่งยังไงก็เก่งยังงั้นจริงๆแพลบแพลบ
เลย มันไม่บิ้วให้นาการรวยมากอะ มันรวยแล้วแหละแต่คือแบบมาแม่งรวยเท่าทิมเบอร์เลยพีเอ็มแม่งโดนยับหมาอยู่เหมือนกันนี่ว่ากูว่าที่มันพลาดเพราะอีน่ะควายมันไม่ซื้ออูมันไปซื้อออคิดโง่โดนกูฆ่าในเลนแล้วมึงยังไปออคิดอีกเหรอแล้วต้องมีอูก่อนอะอย่างงั้นก็โดนปักฆ่าอยู่เรื่อยอะ